ไอเสม
ว่ายังไง
ลูกค้าน่ะ บอกหนูว่า วัยรุ่นสมัยเนี่ยน่ะ เขาบอกว่า 1.9 นะมันบ่แรง มีแรงกว่า 1.9 บ่
นะอยากจะแรงกว่า 1.9 ก็ไอเสียมนั่นแหละ
แมน ว้า
<laughs> เพราะไอเสียมนี่เครื่อง 3,000
โอ้
หยอกหยอก เอาวันนี้เอากระบะเครื่อง 3,000 มาให้ 1.9 มันไม่แรงใช่ไหม
แมน
มึงเอา 3,000 ไปกูกลัวเดี๋ยวบอกว่า มีเบากว่านี้ไหมครับพี่ <laughs> มันแรงจัด
มันแรงมาก
ไปน้องเมย์พาลูกค้าดูเลยตัวนี้เป็น All New SDA ปี 2022 เครื่อง 3,000 แคปซิ่งได้บรรทุกของหนักได้ แล้วก็แรง นะกินน้ำมันบ่
กินจ้า
ยาวเลยยาวโบกมือโบกมือโบกมือ
กินจ้าคันนี้กินน้ำมันแน่นอนเพราะมันบ่กินลาบบ่กินก้อย กินแต่น้ำมันอย่างเดียว กินข้างงวดน้ำ
รอข้างกวดน้ำ
แมน
นะ จอดคุ้มผายซื้อนี่บ่ได้บ่เป็นยัง
บ่ได้ เดี๋ยวธนาคารมาเอา
เอาโชว์สักหน่อยดิ
เหยียบได้บ่ โอเคเลย หนูมากหลาย
มันจะแรงไหม
เอาแรงๆบ่
โอ้พอ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าโชว์เยอะ
ไม่โชว์เยอะ
เชื่อใจแล้วเชื่อใจแล้วว่าแรงจริง
เชื่อใจยัง
เชื่อแล้ว
เวลาเต้นไอเสมรถแรงบ่แรงว่าไอเสมฟังเบิงแรงอีหลีผู้ใดสนใจรถคันนี้นะคะ เครื่อง3,000นะ ติดต่อน้องเมย์เลย
เดี๋ยวยังไม่จบ
082 อ้าวยังบ่ เอาจบให้เลยไง
เปิดท้องเครื่องเปิดท้องเครื่องเปิดท้องเครื่อง
อ๋อ
เปิดท้องเครื่องก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว เปิดแล้วเปิดแล้ว
นะอาชีพอะไรซื้อได้บ้างเซลล์น้องเมย์
ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ขอแค่มีเอกสารประกอบอาชีพ เอกสารยืนยันรายได้มาหาน้องเมย์ด้วยนะจ๊ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีจองฟรีโอน ฟรีค่าทำสัญญา ฟรีส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันของแจกของแถมเพียบ
รับจ้างซื้อได้บ่รับจ้าง
รับจ้างซื้อได้ แต่ว่ารับจ้างน่ะ รับจ้างแบบใด รับจ้างให้มีเอกสารแน่เครดิตแน่
รับจ้างงานหาแล้วมื้อนี้เขาหาไปเกี่ยวเขามื้ออื่นเขาหาไปสีเขามือฮื้อเขาหาไปตัดไม้อย่างเนี้ยแล้วก็ซื้อเหล้าสู้กันกินน่ะ
โอ้ เก็บไว้ก่อน แบบนี้เก็บไว้ก่อนอย่าโทรมาอย่าพึ่งเฝ้า
พูดใจว่า งานหารู้จักว่างานหา
โอ้งานหาคืออย่าง เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเขาบอกพี่น้องรู้จักงานหาไหม
ผู้ใดลูกคอมเมนต์
แบบเอาไปช่วยแรงกันน่ะแต่ว่าไม่มีค่าแรงให้
อ๋องาน
ซื้อเหล้ากินด้วยกันน่ะ
โอ้นั่นบ่ได้ เอาเก็บไว้ก่อน โอ้งานหาเขาว่า
เอา All New เครื่อง 3,000 แคปฟรีดาวผ่อน 8,000 ออกรถ0 บาท นะเซลล์น้องเมย์จัดให้ทุกอาชีพนะขอแค่มีเอกสาร
ทุกอาชีพ ถูกต้องจ้ะ
แต่ถ้าไม่มีเอกสารจะซื้อเงินสดก็
ยินดีต้อนรับค่ะ เงินสดรับทุกกรณีไม่มีเงื่อนไขบัตรใบเดียวเท่านั้นจ้า
เอาสนใจติดต่อเซลล์น้องเมย์คนสวยได้ที่
082 ค่ะ 278 2444 เบอร์นี้แอดได้ด้วยนะคะ
โอเควันนี้ไอเสมกับเซลล์น้องเมย์ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ